นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิด ที่อยู่บนพื้นผิวเรียบหรือที่เรียกว่าระนาบ มีสามด้าน มีสามมุม มีชื่อเรียกว่าอย่างไรคะ มีชื่อเรียกว่าอย่างไรคะ ออมสินคะ
รูปสามเหลี่ยม เอ ซี บี เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์นี้ค่ะ หรือรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์นี้ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนคะ ออมสินเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนี้โดยเริ่มจากจุด A ก่อน แล้ววนตามเข็มนาฬิกาก็ได้ หรือวนทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ หากนักเรียนเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนี้ เริ่มที่จุด B หรือจุด C ก่อนก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ นักเรียนคะ คุณครูอยากทราบว่ารูปสามเหลี่ยมมีกี่มุม มีมุมใดบ้าง แต่ละมุมเป็นมุมชนิดใด นักเรียนตอบคำถามนี้พร้อมแก้วตานะคะ
รูปสามเหลี่ยม เอ ซี บี เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์ เอ ซี บี มีสามมุม ได้แก่ มุม เอ ซี บี มุม ซี บี เอ และมุม บี เอ ซี ค่ะ ทุกมุมเป็นมุมแหลมค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ แก้วตา นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ารูปสามเหลี่ยม เอ ซี บี มีสามมุม เมื่อนักเรียนเทียบขนาดของมุมกับมุมฉากจะมีขนาดมากกว่าศูนย์องศาแต่น้อยกว่า เก้าสิบ องศา เราเรียกมุมชนิดนี้ว่ามุมแหลม ปรากฏในรูปสามเหลี่ยมนี้ในทุกๆมุมคือทั้งสามมุมเลยนะคะ ที่เป็นมุมแหลม แล้วรูปสามเหลี่ยมนี้เราเรียกชื่อว่าอะไรคะ ใบบัวคะ หนูเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมนี้ว่าอะไรคะ
รูปสามเหลี่ยมกคขเขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์นี้ค่ะ หรือรูปสามเหลี่ยมกขคเขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมกขคค่ะ
การเรียกชื่อรูปสามเหลี่ยมเราเรียกว่าอย่างไรนั้น นักเรียนเริ่มที่จุดใดก่อนก็ได้นะคะ จากนั้นวนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกานะคะ แล้วบอกคุณครูได้ไหมคะว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีกี่มุม มุมใดบ้าง และแต่ละมุมเป็นมุมชนิดใดคะ
บอกได้ครับ รูปสามเหลี่ยม กขค มีสามมุมได้แก่มุม กขค และมุม คกข เป็นมุมแหลมครับ ส่วนมุม ขคก เป็นมุมฉากครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ต้นกล้าบอกเราว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีสามมุม นักเรียนจะสังเกตเห็นว่ามุมที่จุดคอเป็นจุดยอดมุมเป็นมุมฉาก ส่วนมุมที่จุดกอและจุดขอเป็นจุดยอดมุมนั้นเป็นมุมแหลมนะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีชื่อเรียกว่าอย่างไรคะ
รูปสามเหลี่ยม เอ็ม พี เค เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร เอ็ม พี เค ค่ะ รูปสามเหลี่ยม เอ็ม เค พี เขียนแทนด้วยรูปสัญลักษณ์รูปสามเหลี่ยมตามด้วยตัวอักษร ภาษาอังกฤษคือ เอ็ม เค พี ค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ ออมสิน นักเรียนทุกคนสามารถระบุชื่อรูปสามเหลี่ยมที่คุณครูกำหนดให้นี้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ไม่ลืมนะคะว่าจะเริ่มที่จุดใดก่อนก็ได้ วนตามเข็มนาฬิกาหรือทวนเข็มนาฬิกาก็ได้นะคะ นักเรียนคะ รูปสามเหลี่ยมเป็นรูปปิดบนพื้นผิวเรียบหรือระนาบ มีกี่มุม มีมุมใดบ้าง แต่ละมุมเป็นมุมชนิดใดคะ นักเรียนตอบคำถามนี้พร้อมขุนนะคะ
รูปสามเหลี่ยม พี เค เอ็ม เขียนแทนด้วย รูปสัญลักษณ์สามเหลี่ยม พี เค เอ็ม มีสามมุมได้แก่ มุมที่ K เป็นจุดยอดมุมคือ พี เค เอ็ม และมุมที่ M เป็นจุดยอดมุมคือมุม เค เอ็ม พี เป็นมุมแหลมครับ ส่วนมุมที่ P เป็นจุดยอดมุมคือมุม เอ็ม พี เค เป็นมุมป้านครับ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะขุน นักเรียนทุกคนสามารถระบุได้นะคะว่าในรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูปมีสามมุมแต่ละมุมเป็นมุมใดบ้าง และมุมแต่ละมุมนั้นเป็นมุมชนิดใดนะคะ นักเรียนคะ เรามาทำกิจกรรมสำรวจมุมของรูปสามเหลี่ยมกันนะคะ คุณครูกำหนดภาพแสดงให้นักเรียนดังนี้นะคะ นักเรียนช่วยหานะคะว่ารูปสามเหลี่ยมใดบ้างที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม ซึ่งนักเรียนกดหยุดพักก่อนนะคะ เพื่อหารูปสามเหลี่ยมนั้นได้ครบได้คำตอบเรียบร้อย เรามากดเล่นต่อเพื่อเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ นักเรียนทุกคนได้คำตอบเรียบร้อย เรามาตรวจสอบไปพร้อมกับคุณนะคะ คุณคะ คุณตอบรูปใดบ้างคะ ที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลมค่ะ
ผมตอบรูปสามเหลี่ยม ดี โอ ซี รูปสามเหลี่ยม เอ็ม อี เอ็น รูปสามเหลี่ยม เอฟ คิว พี และรูปสามเหลี่ยม วี เอ็กซ์ ดับเบิลยู ครับ
นักเรียนได้คำตอบตรงกับคุณไหมคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ นักเรียนคะ สำรวจให้คุณครูต่อด้วยนะคะว่ารูปสามเหลี่ยมใดบ้างที่มีหนึ่งมุมเท่านั้นที่เป็นมุมฉาก นักเรียนกดหยุดพักเพื่อหาก่อนนะคะ ได้ครบกำหนด เรามากดเล่นต่อเพื่อตรวจสอบความถูกต้องไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนทุกคนได้คำตอบเรียบร้อย เราไปตรวจสอบพร้อมแก้วตานะคะ แก้วตาคะ แก้วตาได้รูปสามเหลี่ยมใดบ้างคะที่มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉากค่ะ
ได้รูปสามเหลี่ยม รอลิงวอแหวนยอยักษ์ และรูปสามเหลี่ยม S U T ค่ะ
นักเรียนคะ นักเรียนได้คำตอบตรงกับแก้วตาไหมคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ เยี่ยมมากเลยค่ะ นักเรียนได้แล้วนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก คุณครูอยากให้นักเรียนช่วยหาว่ารูปสามเหลี่ยมใดบ้างที่มีมุมป้านหนึ่งมุม นักเรียนกดหยุดพักเพื่อหาคำตอบให้คุณครูก่อนนะคะ ได้คำตอบเรียบร้อยมากดเล่นต่อเพื่อตรวจสอบไปพร้อมกันนะคะ นักเรียนได้คำตอบเรียบร้อย นักเรียนมาตรวจสอบไปพร้อมกับต้นกล้านะคะ
ได้ครับ ผมตอบ รูปสามเหลี่ยมบอใบไม้ออ่างนอหนู รูปสามเหลี่ยม อาร์ เอส เจ และรูปสามเหลี่ยมกอไก่สอเสือมอม้าครับ
คุณครูได้ตรวจสอบเรียบร้อยเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนทุกคนตอบคำตอบนี้เช่นเดียวกับต้นกล้านะคะ เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนคะ จากทำกิจกรรมการสำรวจ นักเรียนสรุปกิจกรรมพร้อมคุณครูกันนะคะ มีรูปภาพที่กำหนดให้เป็นรูปสามเหลี่ยม รูปที่หนึ่ง รูปที่สอง รูปที่สาม รูปสามเหลี่ยมแต่ละรูปมีมุม มีลักษณะอย่างไรนะคะ แก้วตาคะ รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งแต่ละมุมมีลักษณะอย่างไรคะ
รูปสามเหลี่ยมรูปที่หนึ่งมุมทั้งสามเป็นมุมแหลม หรือทุกมุมเป็นมุมแหลมค่ะ เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมแหลมค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ นักเรียนคะ ภาพที่หนึ่งแสดงรูปสามเหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมแหลม หรือมุมทั้งสามมุมเลยที่เป็นมุมแหลมนะคะ เราเรียกรูปสามเหลี่ยมที่แสดงในภาพที่หนึ่งนี้ว่า รูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะคะ แล้วภาพที่สองล่ะคะ เราไปดูต่อพร้อมๆกับใบบัวกันนะคะ
ภาพที่สองรูปมุมมีลักษณะคือมีสองมุมเป็นมุมแหลมและหนึ่งมุมฉาก หรือรูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมฉาก เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากค่ะ
เยี่ยมมากๆเลยนะคะ จากกิจกรรมเราก็จะเห็นแล้วนะคะว่ารูปสามเหลี่ยม รูปที่แสดงในภาพที่สองจะมีสองมุมที่เป็นมุมแหลม และอีกหนึ่งมุมที่เป็นมุมฉาก หรือเราอาจจะกล่าวได้ว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมฉาก เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ นอกจากนี้เรายังทำกิจกรรมที่ทำการสำรวจที่ระบุหรือหามุมที่มีหนึ่งมุมป้านใช่ไหมคะ เราไปดูภาพที่สามกันค่ะภาพที่สามค่ะ ออมสิน
ภาพที่สามค่ะ มีสองมุมที่เป็นมุมแหลม และหนึ่งมุมเป็นมุมป้าน หรือรูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมป้าน เรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้านค่ะ
เยี่ยมมากค่ะออมสิน เราทำกิจกรรมมา เราจะหารูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมป้านนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมป้าน แสดงมุมอยู่ในรูปสามเหลี่ยมนั้น เราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะคะ นักเรียนจะเห็นแล้วว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบ่งชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากมุมนั้น เราจะจำแนกรูปสามเหลี่ยมออกเป็นสามชนิด คือรูปสามเหลี่ยมชนิดใดบ้างคะ รูปสามเหลี่ยมมุมแหลม มุมทุกมุมเป็นมุมแหลม รูปสามเหลี่ยมมุมฉาก เป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีหนึ่งมุมเป็นมุมฉาก และอีกหนึ่งชนิดคือ รูปสามเหลี่ยมมุมป้าน มีหนึ่งมุมเป็นมุมป้านนะคะ